หนึ่ง
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องชีวิตคนสร้างทางและท่องเที่ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่ อ่า อู่ซ่อมรถของบริษัท Good Building Design นะคะ บริษัทเราก็จะมีส่วนของซ่อมบำรุงนะคะ ดูเดี๋ยวดูรอบๆก่อน แล้วก็จะอธิบายไปทีละจุด เอาแต่กล้องหมุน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  อันนี้นะคะเป็นอู่ซ่อมรถต่อรถซ่อมบำรุงทุกอย่างอยู่ตรงนี้นะคะ จะอยู่ใกล้ๆกับออฟฟิศของเราเอง อันนี้อันนี้เป็นออฟฟิศของเรา นะคะ ส่วนวันนี้ก็จะพาไปดูรถแต่ละคันนิดนึงนิดเดียวพอ วันนี้ช่างกำลังซ่อมอยู่ค่ะ ตามมาค่ะ นี่ไงค่ะ อันนี้อันนี้เป็นรถกี่ล้อวะเนี่ย <laughs> รถสิบล้อค่ะ
สิบเมตรสิบเมตรอะไรเส้นหนึ่ง
ตอนนี้ช่างกำลังซ่อมอะไรอยู่คะ ช่างไม่คุยด้วยอ่ะ
ของแย่
ซ่อมแอร์ค่ะ ซ่อมแอร์ แอร์ไม่เย็น เราก็ซ่อมได้เหมือนกันค่ะ อันนี้นะคะอันนี้เป็นหัวลากคันใหม่
ช่างใหญ่ช่างใหญ่เรา
อ๋อ อันนี้ช่างใหญ่ช่างน้อยค่ะ เดินมาใกล้ๆนะคะ ช่างน้อยสวัสดีค่ะ
ครับ
ถ่ายวิดีโอนิดนึงค่ะ ตอนนี้ช่างกำลังซ่อมอะไรอยู่คะ
เปลี่ยนโซ่สเตอร์ใหม่
เปลี่ยนโซ่สเตอร์ค่ะของรถบดล้อยาง ใช่ไหมใช่
ครับ
ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นหัวลากคันใหม่ ใช่ไหมคันใหม่
อ่า
อันนี้ช่างกำลังทำอะไรอยู่คะ
อันนี้พอขอรอ
อ๋อ ไม่ใช่ช่างนี่เป็นผู้ขับรถนะคะกำลังเช็ครถ ได้รถใหม่
ไม่ใช่รปภนะ บอกพี่รปภอยู่เลย
<laughs> ค่ะ นี่ดูดูบรรยากาศรอบๆ ดูดูรถใหม่ของเรา หวยออกไหมคะ ยังไม่รู้ มาดูต่อไปค่ะ ตรงนี้ไปดูส่วนซ่อมบำรุงด้านในช่างด้านใน อันนี้รถปูนค่ะ รถปูนมีปัญหาก็เอาเข้าอู่นี้เลยค่ะ โอเคนะสวัสดีค่ะช่าง ถ่ายวิดีโอหน่อยค่ะ ช่างกำลังซ่อมอะไรอยู่คะ
ช่างคม
อันนี้ช่างคมนะคะ
พักพัก
ซ่อมอะไรอยู่คะ
พัก
ซ่อมคลัตช์ค่ะ คลัตช์เสียเราก็ซ่อมได้เหมือนกันค่ะ <laughs> นี่เลยค่ะ บริเวณรอบๆเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือของเรานะคะ เอ วันนี้ช่างหายไปคนหนึ่ง ช่างอะไรนะ อีกคน
ป่าป่าผูเราก็ทำไปดูได้ นี่
นี่
ป่าผูรถเราเอง
ทำได้หมดทุกอย่างค่ะ แต่ตอนนี้ช่างน่าจะขาดคนหนึ่งไปไหนไม่รู้ หรือไปทำงานนอกก็ไม่รู้ เพราะเวลารถเสียนะคะ ถ้าไม่เข้าอู่ก็จะมีบริการไปซ่อมถึงนอกหน้างานได้เลยค่ะ นี่นี่ไปแล้วไปแล้วหัวลากเราไปแล้ว เรียบร้อยแล้วค่ะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้เราก็ได้มาดูบรรยากาศรอบๆของอู่ซ่อมรถส่วนซ่อมบำรุงของบริษัท
นี่ใกล้ๆหน่อยเด็ก
Good Building Design นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ